สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Flawless Rides วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอยจากค่ายเชฟโรเลตนี่คือ Chevrolet Colorado 2026 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ที่หรูหรา ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัยมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในตระกูลโคโลราโดรถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบอเมริกันและความหรูหราแบบยุโรปที่ลงตัว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Chevrolet Colorado 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคัน เส้นสายตัวถังดูแข็งแรงและปราดเปรียวมากขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูทรงพลังด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม พร้อมโลโก้โบไทสีทองอันเป็นเอกลักษณ์อยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเฉียบมีลายไฟ DRL ที่ให้ลุคสปอร์ตและล้ำสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีแนวสันที่คมชัดสะท้อนถึงพลังของเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ส่วนกันชนหน้าก็ดูหนาแน่นแข็งแรงและให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่มอง มุมด้านข้างของโคโลราโด 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความบึกบึนแบบกระบะพันธุ์แท้ ล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์หลายก้านเคลือบโครเมียมให้ความรู้สึกพรีเมียมมากๆ เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน สีตัวถังแบบ Zinc Glossy Metallic หรือสีเทาเงาแบบสังกะสีที่เราเห็นในรุ่นโชว์รูมนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยหรูและทันสมัยสุดๆ เมื่อแสงไฟกระทบจะสะท้อนความมันวาวอย่างมีระดับ ด้านท้ายรถเองก็ดูทันสมัยไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายเลดลายใหม่ที่เรียวยาวขึ้นฝากระบะมีโลโก้เชฟโรเลตปั๊มลึกไว้อย่างสง่างามกันชนท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมบันไดข้างในตัว เพิ่มความสะดวกเวลาขึ้นลงกระบะ เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสารโคโลราโด 2026 บอกได้เลยว่าความหรูหราเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด วัสดุภายในใช้หนังแท้และโครเมียมผสมกับอลูมิเนียมขัดเงา ให้สัมผัสที่พรีเมียมมากๆ แผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เน้นความทันสมัยและเรียบหรู ด้านบนเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบลอยตา รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้เสียงคมชัดทุกย่านเสียง มาตรวัดด้านหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์การใช้พลังงานและระบบช่วยเหลือต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังอย่างดี พร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียงโทรศัพท์และครูซคอนโทรลเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล บรรยากาศภายในยังถูกยกระดับด้วยไฟ ambient light สีทองอบอุ่นที่ฝังอยู่รอบแผงประตูและคอนโซลกลาง ช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รวมถึงช่องชาร์จ USB-C และช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ในด้านสมรรถนะ Chevrolet Colorado 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ขนาด 2.8 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 200 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ทั้งโหมด Normal Off-Road Town และ Sport เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนใหม่ได้รับการปรับปรุงให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือทางขรุขระก็ให้ความมั่นใจเต็มร้อย พวงมาลัยตอบสนองไวและแม่นยำการควบคุมรถทำได้ง่ายและมั่นคง ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัว ESC ที่ทำงานร่วมกับระบบ Traction Control เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยเชฟโรเลตจัดเต็มจริง ๆ มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดระดับ HD อีกทั้งยังมีระบบ Adaptive Cruise Control และ Parking Assist ที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น ในส่วนของประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันโคโลราโด 2026 ทำได้ดีเกินคาดด้วยระบบฉีดน้ำมันแบบแรงดันสูงและเทอร์โบแปรผัน ทำให้สามารถรีดพลังได้เต็มที่ในขณะที่ยังประหยัดเชื้อเพลิง การทดสอบเบื้องต้นพบว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถกระบะขนาดกลางที่มีกำลังขนาดนี้ เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Chevrolet Colorado 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 1,700,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและอุปกรณ์ครบครัน ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี ความหรูหราและสมรรถนะที่ได้รับ เชฟโรเลตพยายามวางตำแหน่งของโคโลราโดรุ่นใหม่นี้ให้เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ใครที่ชอบรถที่ดูแข็งแกร่งแต่ก็มีความหรูและเทคโนโลยีทันสมัยโคโลราโด 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะใช้ทำงานเดินทางหรือท่องเที่ยวมันก็พร้อมให้ประสบการณ์ที่เหนือกว่าเดิมในทุกมิติ และนี่ก็คือรีวิวเต็มของเราเกี่ยวกับ 2026 Chevrolet Colorado รุ่นใหม่ล่าสุดบอกได้เลยว่า Chevrolet ได้ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะไปอีกขั้นจริงๆ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะความหรูหราและความปลอดภัยหากคุณกำลังมองหารถกระ